สวัสดีครับ เกษตรกรอนอัวมาอีกแล้วครับ มาดูว่าวันนี้เราจะทำอะไร ตามมาดูเลยครับ วันนี้เราจะ ตัด นะครับ สี่หุน เสียบ อันนี้4เมตรนะครับ4หุน4เมตร แล้วก็ต่อกับ4หุนที่ตัดไว้2เมตร ครบแล้วไป เราไปทำ โรงเรือนครอบแคร่ปลูกผักกันครับ ไปเลย ครับตอนนี้ เราก็มาที่แปลงนะครับแปลง ที่แคร่นะครับแคร่ที่เราเคยทำไว้ก่อนนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ทำแคร่ปลูกผักอย่างง่ายนะครับทำแคร่ปลูกผักอย่างง่ายนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่นะครับ ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ ผมจะทำในคลิปก่อนผมทำโรงเรือนนะครับใช้ pvc 4 เมตรนะครับ มีความรู้สึกว่ามัน แคบนะครับแคบแล้วก็เตี้ยเกินไป นะครับไม่สะดวกต่อการเข้าไปใช้งาน นะครับ หลังจากผมทำแคร่ตัวนี้เสร็จนะครับก็เลยมีไอเดียว่า เราน่าจะทำนะครับโรงเรือนครอบ นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำโรงเรือนครอบแคร่ปลูกผัก นะครับเราจะใช้ความยาว ของ PVC นะครับ 6 เมตร นะครับ 6 เมตรแล้วก็ เป็น PVC ขนาด 6 หุน 5 ตัว 5 จุด นะครับ 5 จุด แล้วก็เป็นคานนะครับคานเป็น PVC 4 หุน 3 ตัว นะครับเราจะไม่มุงพลาสติกนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะหมดฤดูฝนแล้ว เราแค่จะทำ นะครับเอาสแลน มุงเฉยๆ นะครับเดี๋ยวไปลองดูวิธีการนะครับแล้วผมก็จะอธิบายไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำโค้งก่อน นะครับโค้ง นะครับเป็น PVC 6 หุนนะครับ 6 หุน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะปักดินลงไปนะครับใครอยาก ทำให้คงทนถาวร นะครับก็สามารถใช้ เหล็กนะครับเหล็ก2หุ่น3หุ่นตัดเสียบไปแล้วก็ใช้ PVC ตัวนี้เสียบเข้าไปในเหล็กก็ได้ แต่ของผมจะใช้ลวด นะครับมัดยึดกับขาตั้งแคร่ตรงนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องกดนะครับกดลงไปก่อนนะครับ เราก็จะได้ความสูงนะครับเรามาดูความสูงกัน ความสูงอย่างนี้อย่างต่ำนะครับ อย่างต่ำก็2 เมตรแน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่า2 เมตรเพราะฉะนั้นสะดวกสบายแน่นอน ในการเข้าไปใช้งานนะครับ เราก็จะปักลงข้างล่างกัน นะครับ ถ้าถามว่าคงทนถาวร 100% ไหม นะครับมันขึ้นอยู่กับ ขาเสาตรงนี้นะครับขาเสาด้านล่างตรงนี้ว่าคุณจะยึดแน่นขนาดไหนแล้วก็ใช้คาน นะครับใช้คานไปกี่ตัวที่ผมจะใช้ตอนนี้ทำเพื่อให้มันได้ใช้ก่อนผมจะใช้คาน4หุ่น3ตัวนะครับ6 เมตรเหมือนกันนะครับเพราะระยะของแคร่ก็6 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะปักเสาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยมารัดนะครับใช้ลวด รัดตรงนี้นะครับ ถ้าพื้นที่ของเกษตรกรท่านไหนนะครับ พื้นดินแข็งนะครับมีปัญหาเรื่องการกดเสียบท่อ PVC ลงไปนะครับก็สามารถที่จะใช้ นะครับไม้ตอกเป็นหลักหรือใช้ เหล็ก นะครับเหมือนผมกล่าวตอนแรกปักลงไปแล้วก็มัดรัดให้แข็งแรงได้นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้ลวด นะครับลวดมัดนะครับ โครงโรงเรือนกับตัวเสา ของแคร่ปลูกผักนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ให้ครบทุกเสาเลย
ปิดนะ พอนะ
ครับตอนนี้เราก็ มัดนะครับ มัดท่อ PVC 6 หุ่นซึ่งเป็นคานนะครับโดยลวดเสร็จเรียบร้อยทุกเสาแล้วนะครับต่อไปเราก็ จะทำเป็นคานตรง นะครับจากการคำนวณนะครับ ผมน่าจะใช้อยู่ที่5ตัว นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่3ตัว เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์ท่อ PVC นะครับเพิ่มเติมตรงโรงเรือนเก่า มาปรับปรุงนะครับส่วนตรงนี้นะครับด้านนี้ผมทำเป็นโรงเพาะต้นกล้าอ่อนนะครับต้นกล้าฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปชมดูฝั่งนู้นก่อนนิดนึงนะครับเข้าไปดูว่าต้นกล้าของเราเป็นยังไง ผมใช้สแลนตรงนี้สแลนเขียว 50% นะครับสแลนเขียว 50% แล้วก็ พลาสติกนะครับ พลาสติกตรงนี้ผมได้มา เมตรละ50 บาทนะครับ เมตรคูณ3นะครับราคา50 บาทเมตรคูณ3ใช้ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูต้นกล้า นะครับ ต้นกล้าที่เราเอาไว้ในโรงเรือนนะครับอันนี้เป็นโรงเล็กนะครับผมใช้คานบนคานข้างคานล่างนะครับตรงนี้ใช้4ตัวแล้วก็เหลือพื้นที่ด้านนี้ไว้เยอะๆเพื่อที่จะใช้เข้ามาดูมาลดน้ำมาอะไรได้ นะครับนี่เป็นโรงเรือน ครับตอนนี้ผมก็ผูกคาน ตามยาวด้านบนนะครับ เพื่อที่จะยึดให้ ด้านบนแข็งแรงไม่โยกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรามุงสแลนนะครับ มุงสแลนเราก็ยึดผูกยึดอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของ โครงหลังคาตรงนี้มันก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ยึด หัวท้ายนะครับใช้ลวดใช้เชือกผูกแล้วก็ตอกหมุดลง ยึดหัวท้ายเราก็จะได้นะครับโรงเรือนที่ มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะครับ หรือใครจะใส่ พลาสติกคลุม ก่อนแล้วก็ทับด้วยสแลนก็ได้นะครับเพื่อกันฝนตรงนี้นะครับ พลาสติกก็ ไม่แพงนะครับพลาสติกก็ไม่แพง เมตร นะครับเมตรละ50 บาท ใช้6 เมตรนะครับก็น่าจะพอ นะครับ แล้วก็ในตอนท้ายคลิปนะครับก็จะเอารูปสำเร็จนะครับที่ทำสำเร็จแล้วมาให้ดูนะครับ ครับ หลังจากที่ เราขึ้นโครง นะครับแล้วก็เพิ่ม คานนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว นะครับไปแล้ว แล้วก็ มุงสแลนนะครับใช้2ผืนต่อกันแล้วก็ครอบสแลน 50% สีเขียวนะครับใคร จะใช้สีดำหรือสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วแต่ตามสะดวกนะครับแต่ผม ใช้ของเก่าที่ผมมีก็คือสแลนตัวนี้นะครับ 50% นะครับ นี่คือสภาพนะครับ สภาพโรงเรือนที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ 100% ดีเพราะว่าด้านข้างนะครับ ที่สวนผมมันมีนกกระจอกอยู่นะครับเขาก็จะเข้ามาจิก ต้นกล้านะครับต้นอ่อนของผักสลัด นะครับ เข้ามาจิกเพราะฉะนั้นเราต้องครอบนะครับ ครอบให้ถึงขอบ ของกระเบื้องด้านข้างทั้งหมดเลยแล้วก็ปิด นะครับปิดทั้งหมดให้มิดชิดเพื่อกัน นกนะครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือกันนกแล้วก็พรางแสงนิดหน่อยนะครับนกกระจอกเยอะมากเผลอไม่ได้ นะครับแล้วก็นี่คือโรงเรือนนะครับที่ทำสำเร็จแล้วสูงตรงนี้ประมาณ2เมตร20นะครับแล้วก็ ด้านกว้างตรงนี้นะครับ ประมาณ2เมตร80นะครับ2เมตร80เพราะว่า กระเบื้อง1แผ่นนะครับ120นะครับแล้วก็ระหว่างตรงกลางตรงนี้ อีกประมาณ 40-50 เซน นะครับแล้วก็จะได้ความกว้างที่ สะดวกสบายโอเคนะครับไม่ต้องย่อตัวเหมือนโรงเรือนอันแรกที่ผมทำอันเล็กนะครับตรงนี้เราเดินเข้าออกแล้วก็วางซ้ายขวา ได้ ถาด หลุมเยอะพอสมควร พอเพียงสำหรับการที่จะปลูกนะครับสำหรับเข้าฤดูหนาวนี้นะครับยังไงก็ฝาก กดติดตาม Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับติดตาม ช่องเกษตรกรอนอัวให้ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าก็อาจจะเป็นการย้ายเพาะกล้า <coughs> ต้นสลัดการเพาะ สลัดเพาะยังไงย้ายเข้ากระถางยังไงอะไรยังไงอย่างนี้ เราจะมีคลิปนะครับมา ให้ท่านได้ชมอีกนะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ